คอนเทนต์วันนี้แต่งหน้าไปค่าเจ้าของงานวันเกิดค่ะ วันนี้ไอจะมาหาแป้งที่ใช้ถูกและดีในเซเว่นนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ Verena ตัวนี้เลยเป็นแป้งที่ไอเลือกใช้ในวันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะเริ่มแรกเลยนะคะมัดผมให้มันลูกมานะคะ แล้วก็ที่จะไปนำแร่ให้หน้าหมึกเหมือกเปียกๆนะคะ แล้วก็บำรุงด้วยน้ำตบตัวนี้นะคะที่ใช้ดีมากค่ะ ตัวต่อไปอ่ะมาดึงกันเลยค่ะ แก้ควันฮักไปเลยค่ะ นี่นะคะหน้าตาก็จะเป็นพันนีนะคะ ข้างในเล็กๆนะคะพกพาได้สะดวกมากๆเลยค่ะ โอ้โหปกปิดได้เนียนมากเลยค่ะ เห็นไหมคะบอกเลยว่าดีมาก อีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ทาอยู่เหมือนพี่เลยนะคะ อีกฝั่งอีทาหน้านี่มันหนังฟ้าเลยสวยมากค่ะ ไปแต่งหน้าเลยค่ะ
I'm fading.